ข่าวร้าย เช้านี้เราตื่นมาในคอกหมู แล้วเราเองก็กลายเป็นหมูด้วย
เรากลายเป็นหมูได้ยังไงอะ
หมูนั่นก็คือไมกี้ ฉันรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลย
ยังไงอะ
มีชาวบ้านโผล่มา
ฮะ อะไรอะ
ฮะ
นั่นอะไรอะ
เหมือนเขาจะให้แครอทกับเรานะ
จริงเหรอ
แหมฉันกำลังหิวพอดีเลย งำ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 โอ้เอานี่ไมกี้
ขอบใจ โอ้อร่อยจังเลยเขาน่าจะเป็นคนดูแลพวกสัตว์เป็นคนดีจังและฉันไม่ต้องตื่นมาหาอาหารเองด้วยอยู่ที่นี่ตลอดไปเถอะเราเป็นหมูอยู่นี่ได้เลย
ฮะ นายอยากเป็นหมูอยู่ที่นี่เหรอ เหมือนจะเป็นชีวิตที่ง่ายแต่มันไม่เลย
ทำไมอ่ะ
มีอะไรผิดปกติ
ไม่รู้สิเขาดูเป็นคนดีอ่ะ
นี่มันแปลกนะฉันรู้สึกได้
นายกินของพี่สำแดงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เขาทำอะไรน่ะ
เขาเดินไปอีกคอก
เขาอาจจะไปให้อาหารพวกมัน
เขาไม่ได้ป้อนอาหาร
อะไรนะ
เห็นเขาเอาอะไรออกมาไหม
เขาทำอะไรอะ
เฮ้อ
ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่จริงใช่ไหมอะ
เขาฆ่าพวกหมูด้วยขวาน ทำไมกัน
อี
เขาทำไปทำไม
ต้องมีเหตุผลแน่ๆ นั่นมันบ้ามาก
ฮะ
เฮ้อ
พวกเขากินมัน
ทำได้ไง เขาจะกินเราไหม
ไมกี้เรากลายเป็นสัตว์เลี้ยง เราถูกจับกินแน่ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เราต้องหาทางหนีด่วนเลย
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้ว
ต้องโฟกัสเพื่ออยู่รอด เราต้องออกไปจากที่นี่
มาเริ่มกันเลยเราจะหนียังไงอะ ชาวบ้านมองเราอยู่
ใช่แล้ว เราหนีไม่ได้ถ้าเขามองเราอยู่ แต่ว่าไมกี้
หืม
ฉันมีไอเดียแล้ว
ฮะ
เอาละไมกี้มาเริ่มแผนกันเลย
แผนว่าไง
ดูด้านบนสิมันมืดแล้วตอนนี้
แล้วไงอะ
ใช่แล้ว
ต้องทำไง
ดูสิไมกี้อย่างที่ฉันคิดเลยดูสิ
หืม
เขาหลับอยู่
จริงด้วย
ใช่แล้ว
เขาหลับอยู่
แผนของฉันก็คือหลบหนีตอนที่ชาวบ้านหลับมาเร็วไปกันเถอะ
เยี่ยมเขาหลับอยู่งั้นมาหนีไปทางประตูหน้ากันฉันไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้
มันเป็นแผนที่ดีนะแต่ว่า
อะไร
เสียงประตูอาจจะปลุกเขาให้ตื่น ดูนั่นสิ มันมีรูที่ผนัง
จริงด้วยเจเจ
มาลองกัน
เราหนีก่อนที่เขาจะกินเราเถอะ
ใช่แล้วไปกันเลยตามฉันมาไมกี้
ระวังนะเราจะถูกจับไม่ได้
เห็นที่ฉันทำไหมมีท่ออยู่ตรงนี้ปีนขึ้นมาบนท่อเลย แล้วค่อยๆไต่ลงไป
โอเคฉันมาแล้ว
มาเร็วไมกี้
เขาจะเห็นเราไหมอะ
ไม่เป็นไร
โอ๊ย
เอาละ
เราออกมาแล้ว
ไมกี้ตอนนี้ย่องเบาๆกันนะห้ามส่งเสียงเด็ดขาด
เข้าใจละแบบนี้ดีไหม
ช้าแต่ชัวร์อย่าปลุกชาวบ้านให้ตื่นล่ะ เกือบแล้ว
มันได้ผลไหมอะ
คิดว่าอย่างนั้นนะเขายังไม่ตื่นเลยทีนี้ก็ลอดผ่านรูนี้ไปเลย เอาล่ะตอนนี้ตานายแล้ว โอ้
เราทำได้เราเป็นอิสระเราหนีมาได้แถมมันง่ายมากเลย
ยังเร็วเกินไปที่จะฉลองนะเรายังออกจากหมู่บ้านไม่ได้เลยเราต้องออกไปไกลกว่านี้
จริงด้วย
ถ้าเขาเห็นเราหนีเมื่อไหร่พวกเขาตามเรามาแน่
โอ้จริงด้วยเดินหน้าต่อจนเราหนีไปได้นะเจเจ
ใช่แล้วไปกันเลย
ทางไหนดีอะ
ตามฉันมาอยู่ใกล้ๆกันไว้นะ
โอเค แผนนายได้ผล
จริงด้วย
เราก็แค่ต้องเดินหน้าต่อไป
ใช่แล้วทุกๆก้าวของเรามันสำคัญจริงๆ
ไปได้สวยเลย
เอาละเอาละ
วู้ฮู้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
หยุดก่อนไมกี้
ทำไมไปสิ
เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรกัน
มีอะไรเหรอ
นี่มันทางตันนี่นะฮะ
ทางตันเหรอ
เกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านนี้ถูกล้อมด้วยหน้าผาเหรอ หน้าผาที่ด้านล่างเป็นลาวาซะด้วยเราหนีไปไหนไม่ได้เลย
เราจะทำยังไงดี
เราจะลองดูทุกๆทางนะ เราต้องแอบย่องผ่านหมู่บ้านอีกรอบหาวิธีอื่นหนีจากที่นี่กัน
ได้อย่างน้อยมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากดึกแล้วทุกคนคงยังหลับอยู่ไม่มีใครเห็นว่าเราออกมาจากคอก
จริงด้วยแต่อย่าชะล่าใจไป
เฮ้ฉันว่าไม่เป็นไรหรอก
ค่อยๆไปนะ
ฮะ
พื้นที่หวงห้ามเหรอ
อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในอะ ฮะ นี่อะไรเนี่ย เหรอ
TNT เหรอ
TNT แต่เราไม่ต้องการ TNT นะเจเจออกไปเถอะ
นั่นสิไปกัน หาทางออกจากหมู่บ้านนี้ไมกี้ มาเถอะ
เอาล่ะเราปลอดภัยตราบใดที่เราหนีตอนกลางคืน
ทางไหนไมกี้
ทางนี้
โอเค
เดี๋ยวชาวบ้านเป็นฝูงเลย
ไม่
เราทำไงดี
นี่มันแย่มาก
เอาไงต่อ
พวกเขามาแล้ว
ทำไงดี
ไม่รู้สิไมกี้
เราจะทำยังไงดี
วิ่งหนีเร็ว
ทำไมอะ
ไมกี้โอ้ไมกี้
มันเจ็บอะ
ไมกี้ทางนี้ฉันเจอที่เหมาะๆแล้วใต้บ้านนี้
มาแล้วมาแล้ว
ว้าวเราซ่อนอยู่ตรงนี้กันก่อนนะ พวกเขาตัวใหญ่ เข้ามาใต้ถุนไม่ได้
โห
อยู่ที่นี่จนกว่าชาวบ้านจะถอดใจ
โหได้เลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวถอดใจกันไปเอง
ทำไมไม่ยอมแพ้สักทีนะ
โอ้ไม่พวกเขาไม่อยากให้เราหนีไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเขาจับเราได้แน่เลยเจเจ
ไม่อยากถูกจับและถูกกินหรอกนะ
ฉันก็ด้วย
เรามีทางเลือกอะไรอีก
เอายังไงต่อดี
นั่นอะไร
อะไร
ฮะเอาไว้ทำอะไร
อะไรเหรอ
โอ้
เอาไว้ทำอะไรอะ
มาดูกันฉันเองก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามีพวกชาวบ้านอยู่อีกฝั่ง
ได้ พวกเขาไม่ยอมแพ้เลย
นั่นนะสิมาดูกันว่าข้างในมีอะไร
มาดูกันเถอะ
คลิกแล้วก็เยี่ยมเลยเข้าได้แล้ว
อะไรกันเนี่ย เราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่แน่ใจนะ ฉันคิดว่าอาจจะเป็นท่อระบายน้ำ มันไม่สะอาดเลยล่ะ ใช่ว่าจะมีตัวเลือกอื่น ชาวบ้านล้อมเราไว้หมดแล้ว
เดินหน้ากันต่อ
ได้เลย มันจะพาเราไปไหน
คิดเหมือนกันเลยอะอย่างน้อยไม่มีชาวบ้านที่นี่เราปลอดภัย โอ้หยุดก่อน
โอ้ถอยออกมา มีซอมบี้อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยแหวะท่อน้ำนี้สกปรกจริงๆมีซอมบี้เน่าอยู่ในนี้
จัดการมันเลยไมกี้
เราจะชนะไหม
สู้กับซอมบี้ได้
จริงเหรอ
โชว์พลังหมูให้มันเห็น เจอนี่หน่อย และนี่ว้าว
ว้าวเราฆ่ามันได้
มีซอมบี้ในท่อระบายน้ำ ไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด แต่เราไม่เป็นไร
ใช่ไปกันเถอะ
นั่นอะไรน่ะ
ว้าวนั่นอะไรนะ เราออกไปได้ไหม
มาปีนกันเถอะ
ขึ้นแล้วออกไป
โอเค
ออกได้ไหมอะ
อาจจะมีอะไรข้างบน โอ้
ฮะเราทำได้เราออกมาแล้ว
เฮ้เฮ้ ดูเหมือนทางออกข้างนอกนะ
เราออกมาได้แล้ว ดีใจจังเราออกมาได้โล่งอกไปทีท่อระบายพวกนั้นมัน
ไมกี้
ฮะ
พอออกมาข้างนอกมองดีๆแล้วมันคือห้องน้ำน่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่าเราปีนออกมาจากห้องน้ำอะอย่างน้อยก็หนีชาวบ้านได้แล้วนะ
โอ้
เราไปทางนี้ได้ไหม
ตามนายไปเลยไมกี้
ไปกันหนีไปจากหมู่บ้าน
หวังว่าเราจะออกไปได้นะ
เร็วเข้า นั่นอะไรกันเนี่ย
ฮะ มีลาวาอีกฝั่งด้วย
อะไรนะ จริงเหรอ
มันเป็นทางตัน
อีกทางล่ะ
โอ้ เฮ้ยไมกี้
ฮะ
เราลองข้ามภูเขาตรงนั้นดีไหม
ไปกันเลย
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนได้แล้วมาปีนกันเถอะ
ใช่ มาปีนกัน
เอาละ
เฮ้ยนายคิดว่าทำไมหมู่บ้านนี้ถึงล้อมรอบด้วยลาวา เรากลายเป็นหมูในคอกได้ยังไงก่อนน่ะ ทำไมกันน่ะ ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ยังไงอะ
ฉันไม่รู้ แต่เราหนีไปได้เราตามเส้นทางนี้ไป
ได้
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานเกินไปหรอก
ดีใจที่มันยังมีทางออกง่ายไปจากที่นี่
โอ้เดี๋ยวก่อนไมกี้หยุดก่อน
ทำไมอะ
ทางนี้ถูกกั้นด้วยลาวาโอ้ไม่นะ ฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่เราถูกล้อมด้วยลาวาแปลว่ามันไม่มีทางออกจากที่นี่เหรอ
ชาวบ้านกินเราแน่ๆไม่มีทางหนีเลยเหรอ
อาจจะมีนะไม่แน่ใจแต่ฉันรู้ทางที่เราจะหนีไปได้
แต่ยังไงอะ
เราจะกลับไปที่หมู่บ้านมีบางอย่างที่เราต้องไปเอาที่นั่น
กลับไปเหรออันตรายเกินไปชาวบ้านอยู่ที่นั่นน่ะ
อย่าห่วงไปเลยตามฉันมา เอาละ
ว่าไง
ดูเหมือนชาวบ้านคอยจับตาดูอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนคงรู้ว่าเราหนีออกมา
โอ้โห
อยู่ใกล้ฉันไว้นะไมกี้ เราควรไปทางไหนดีฉันอยากแอบเข้าไปโดยที่ไม่มีคนเห็น เริ่มจากตรงนี้เถอะไม่ควรมีใครเห็นเราตรงนี้ โอเคโอเคอย่าให้ชาวบ้านเห็นนายนะเร็วและเงียบๆด้วยล่ะ
เราต้องไปเอาอะไรอ่ะเจเจ
อยู่ใกล้ฉันไว้
โอเค
นายเห็นบ้านตรงนั้นไหม
เห็น
ที่เราต้องการอยู่ในบ้านหลังนั้น
แต่ในบ้านนั้นมีแต่ TNT อ่ะ มันช่วยเราหนีไม่ได้หรอก
ที่จริงแล้วฉันมีแผนอยู่นายแค่อยู่ใกล้ฉันไว้เอาละนะไปเลย
ว้าว
นี่แหละนะ โอ้โอเราน่าจะถูกเห็นแล้วฉันมั่นใจเลย
พูดจริงเหรอ
พวกเขาเห็นนายไหม นายโอเคไหมไมกี้
มันเจ็บมันเจ็บ
ไมกี้ต้องสู้กับมันแล้วล่ะฉันจะไปที่บ้าน
ได้เลย
ไมกี้
เอาจริงเหรอถึงตาฉันละ ว้าว
Yes ใช่แล้วมันปิดแล้วเราเข้ามาในบ้านได้ปลอดภัยแล้ว ทางเข้าถูกปิดกั้นแล้วไปเอา TNT มาให้หมดเลย ที่นี่ดูเหมือนที่เก็บระเบิดยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ
โอ้สำหรับ TNT เหรอ
ทุกบล็อกที่มีเลย
ทุกบล็อกที่มีเลย
เราต้องการมันทีหลัง
เรามี TNT ครบแล้วแต่เราออกจากบ้านไม่ได้อะ
ทีนี้เอาทุกอย่างในหีบตรงนี้ไปให้หมดเลย ฉันได้มาหมดแล้ว
ฮะ
โอ้ชาวบ้านมายืนปิดประตูด้านหน้า
เราจะทำยังไงอะเราออกไปไม่ได้
เราต้องต่อสู้ออกไปพวกชาวบ้านปิดกั้นประตูหน้าไว้หมดฉันเลยจะหาจุดที่ไม่มีชาวบ้านอย่างตรงนี้
ฮะ
ฉันจะวาง TNT ตรงนี้ด้วยโอเคไมกี้ ฉันจะรวม TNT แล้วระเบิดบ้านหลังนี้ซะ
หา
เราจะสร้างรูเพื่อที่จะหลบหนีไง
เข้าใจละ
ไปที่ภูเขาพอนายออกไปได้แล้ว
ไปที่ภูเขา
เอาละนะโอเคจุดไฟ
รับทราบ
เอาละฉันหาที่หลบละเนี่ยตอนนี้เลย
ว้าวว้าวว้าว
ใช่แล้วหนีไปเลย
วิ่งหนีไปเลย
ไมกี้ตามฉันมาไมกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมันมาแล้ว
โอเคทางนี้ไมกี้
ไปไปไป
เอาละ yes วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งหนีไป
ใช่แล้วใช่เลย
นี่มันบ้าชัดๆ
เราต้องไปที่ภูเขาก่อนชาวบ้านจะจับเราได้
ปีนปีนขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไป หนีชาวบ้านได้แล้ว
เราทำได้
เอาละอย่าเสียเวลากันเลย เราต้องใช้ TNT ที่เราขโมยมาเพื่อที่จะหนี
เราจะหนีไปได้ยังไงอะ
ฉันจะสร้างปืนใหญ่ TNT
ปืนใหญ่เหรอ ปืนใหญ่จะช่วยเรายังไงอะปืนใหญ่ไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราจะหนีด้วย
ก็คอยดูแล้วกัน อย่างแรก ฉันจะสร้างปืนใหญ่ก่อนที่จะทำอย่างอื่น ดูโอเคนะ พวกนี้ไปข้างๆแบบนี้ จากนั้น ได้เวลาใช้ TNT ฉันยัดไว้ตรงนี้แบบนี้นี่ไง นั่นแหละ โอเคแผนต่อไปก็คือ ฉันจะเชื่อมมันด้วยผงเรสโตน ใช่แล้ว ฉันจะเทน้ำลงไป จากนั้นก็ด้วยปุ่มแบบนี้ ปืนใหญ่ฉันเสร็จแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อล่ะ
ฉันก็จะยัดตัวเองเข้าไปเหมือนกระสุน เราน่าจะยิงตัวเองไปที่ผาอีกฝั่งโน้นได้
ฉันเข้าใจแล้วแผนนายเจ๋งมากเลยมาลองกัน
ใช่แล้ว
ออกจากที่นี่กันเถอะ
เอาละอย่ามัวรอช้าเลยฉันจะทดสอบปืนใหญ่ด้วยตัวเอง
ระวังนะ
แน่นอนเริ่มที่เปิดโหมดปล่อยระเบิด TNT ซึ่งมัน
ว้าว
ระเบิดพาฉันขึ้นไปท้องฟ้า
สุดยอด
เราปลอดภัยถ้าลงไปที่ทะเล
ฉันไปด้วยก่อนชาวบ้านจะมาจับฉัน
เร็วเข้าไมกี้
ฮะอย่างนี้เหรอ
โชคดีนะ
ว้าว
ว้าว
วู้ฮู้
โอ้
เราหนีมาได้แล้วเป็นอิสระแล้ว
ใช่แล้วเราเป็นอิสระเราทำได้ ฮะ
ฮะ
หืม
ฮะอะไรอะ
ไมกี้
เราเป็นอิสระ
โอ้เรากลับมาเป็นปกติแล้วไม่เป็นหมูอีกต่อไป
ขอเดาว่าออกจากหมู่บ้านทำให้เรากลับมาเหมือนเดิม
ถ้าเราติดอยู่ที่นั่นเราก็จะอยู่ในร่างหมูตลอดไป
ดีใจที่เราออกมาได้
แต่ว่า
มีอะไรเหรอ
ถ้าเป็นแบบนั้นไมกี้ใครเป็นหมูในคอกเดียวกับพวกเราล่ะ
ฮะโอ้
ถ้าชอบการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทางทวิตเตอร์ Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันครั้งหน้า